น่ะ เอาแล้ว นี่นะครับ มาตั้งเมื่อไหร่เนี่ย เลยโอ้
ว้าว
กำมังล้วนๆ นี่ครับผลงานของเจ้าถิ่นนะครับ ยังไม่โดนปลานิลเลย แม่ มาตุนเสบียงกันก่อนนะครับ ก่อนจะเข้าหมายครับ แยกทับหลวงนะครับ ทานข้าวก่อน แล้วเป้าหมายของเรา เขื่อนแม่ประจัน
ขับต่อไปบนถนน ในอีกสองกิโลเมตร ขับต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร
ไม่เคยมานะครับเขื่อนนี้ มาตาม จี พี เอส เลย เรามาตามรอยของ ช่องป่าเขาเราธรรมชาตินะครับ เห็นเขาได้ปลานิลกันเยอะเลยมาลองดูมั่งครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้ตัวหรือเปล่าครับ เดี๋ยวไปหาหมายก่อนครับไม่เคยมาครับ ครับ ดีได้คนนำทางนะครับ คนพื้นที่ครับ ตามเข้าไปครับ ไปเข้าเขื่อนแม่ประจันนะครับ นี่เข้านี่ไง อ๋อ นี่ไง ถึงแล้ว
ครับเขื่อนมันอยู่ข้างหน้าครับอันนี้มันโครงการไปสักห้าร้อยเมตรก็จะเป็นสันเขื่อนแล้วครับ
เข้าไปข้างในได้ได้เลยครับ
ครับเนี่ยมาออกข้างเนี่ยครับออกข้างแล้วตรงไปก็สันเขื่อนเลยครับ
ออกข้าง อ๋อขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผม
แม่โชคดีมีคนนำทางครับ ไหนก็ไม่รู้ไปทางไหนเลย ถึงแล้วครับเขื่อนแม่ประจัน แสดงว่ามาทางอื่นได้นี่ นู่นนะขึ้นนู่นเลย โอ้โห ไปลุย แม่บรรยากาศสวยงามจริงๆ พาไปชมบนสันเขื่อนครับ ปื๊ด นี่ไง โอ้โห คนตกปลาเพียบเลย ตรงไหนดีล่ะ ไม่เคยมาเลยแถวนี้ นู่นนะเขาตกปลากัน คนตกปลากันนะครับ นู่นครับฝั่งนู้นเลย กางเต็นท์ตกปลากันครับ เดี๋ยวเราหาทำเลก่อนว่าจะไปตกตรงไหนกันดี ครับผมไปดูกันครับ สำรวจหมายก่อน ครับตรงนี้มีมอเตอร์ไซค์จอดนะครับ เดี๋ยวลองไปหาข้อมูลกันครับ ไม่รู้เขาหากันแบบไหนครับตรงนี้เราไม่เคยมาครับ เดี๋ยวลองไปรู้ถามเขาดูครับ ลองไปถามข้อมูลกันครับว่าเขาตกกันยังไงครับ สวัสดีครับ
ครับ
ได้บ้างยังครับ
โอ้ได้แต่ปลาได้แต่ปลาเล็ก
เออ
ๆไม่ได้ปลาใหญ่เลยไม่ค่อยได้เลย
มันไม่ค่อยกินเลยยังไง
มีแต่ปลาสามมุมครับปลาน้อยๆครับ
<laughs> ตรงนี้น้ำลึกไหมครับ
น้ำถ้าตีไปไกลๆน้ำไม่ลึกครับ
เดี๋ยวออกกินแล้ว เอาแล้วได้โชว์แล้วได้โชว์แล้ว วัดเลย
ปลาเล็กๆมากกว่า
นะ เอาแล้ว มาลุ้นกันครับปลาอะไร แล้วที่เขาได้ปลานิลกันเยอะๆไปตกที่ไหนกันนะ
ตรงนู้นเหรอครับที่เราเยอะๆนะครับ
เหรออืม
เราเยอะ
แล้วพี่ไม่ไปทางนู้นนะ
ๆ <laughs> คนมันเยอะ
เหรอ
คนมันเยอะเลยไม่ไป
เหรอ
ไม่ไปเลยน้อยเนี่ย
อ๋อมันเป็นตะกำมังครับ
ตัวเล็ก ได้กระมัง
เดี๋ยว
แต่ปลานิลก็เคยเข้าอยู่แต่ว่ามัน
อืม แล้วผมจะหลิวนี่ไปทางไหนดีครับ
ฮะ
ตกชิงหลิวอะ
อ๋อหน้าไหนก็ได้ครับ
เหรอ เห็นใน YouTube ช่องป่าเขาเราธรรมชาติอะ
อ๋อ
เขาตกปลานิลโหได้เยอะเยอะๆตัวใหญ่
ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนู้น
ๆเหรอ
ไฮไลท์อยู่หน้านู้น ที่รถเยอะๆไฮไลท์อยู่หน้านู้น
อ๋อ เหรอ รถวิ่งไปได้นะฮะนู้นอะ
ได้ครับอ้อมไปทางวัดเนี่ยที่มีเจดีย์อยู่อะ
เหรอ แล้วทางนี้ไม่ดีเหรอทางนี้มีไหม นี่น้ำตื้นเหรอหรือไง
ทางนี้มันมัน รถเข้าไม่ถึง
เหรออ๋อ
ต้องแบกของลง
เหรออ๋อ
ข้างหน้านู้นน่ะถึงเลยเนี่ยหานี่ตลอดเลย
อ๋อหน้ารถวิ่งได้ตลอดตลอดทางเลย
ตลอดทาง
อ๋อครับผมขอบคุณมากครับขอบข้อมูล
ครับครับ ครับครับครับ
<laughs> ไม่เคยมา
ครับครับ
เดี๋ยวลองดู ได้ข้อมูลนะครับไปลุยกันต่อ นี่ครับบรรยากาศสันเขื่อนนะครับ กว้างๆเลยครับแต่น้ำไม่เยอะนะครับตอนนี้ น้ำแห้งครับ คนตกปลาก็มีหลายท่านอยู่ครับ บรรยากาศสันเขื่อนครับสวยงามครับ ครับเมื่อกี้ได้ข้อมูลมาครับ ตกปลานิลน่าจะไปแถวนู้นน่าจะดีครับเดี๋ยวลองไปดูครับ ไปครับ สำรวจหมายกันต่อ ครับเดี๋ยวเรากลับรถไปหาหมายข้างหน้าครับ มีคนเคยตกอยู่ประจำ ปลาน่าจะกินง่าย เอาละครับเราเห็น แนวออกไปนะครับ น่าจะได้เรื่องครับตรงนี้ น้ำจะลึกครับเดี๋ยวเราไปหลิวกันดีกว่า ลงได้ไหมเอ่ย ลงไปดูทำเลกันครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผม สาม ดี Fishing มากันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็เปลี่ยนบรรยากาศมากันที่ อ่างเก็บน้ำห้วยแม่ประจันนะครับ นี่ครับอยู่แก่งกระจานนะครับ เพชรบุรีครับ บรรยากาศก็ไม่กว้างเท่าไหร่นะครับ แต่ก็มีนักตกปลามาหลายท่านครับ ตะคัดก็มีกลางนะครับ หาปลากันแบบฟรีสไตล์ครับที่นี่ เป็นที่หลวงนะครับ ก็เลยไม่มีกติกาอะไรครับ แค่ดูแลรักษาความสะอาดกันแค่พอนะครับ ครับผม เห็นจาก YouTube ช่องของ ป่าเขาลำเราธรรมชาตินะครับ เขาได้ปลากันเยอะดีครับปลานิลไซส์ใหญ่ๆครับ ก็เลยมาลองดูนะครับ ครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะได้ผลงานเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลงเบ็ดก่อนครับ อยู่จิ้งเอาครับ อย่าบีบตัวเบ็ด แล้วก็ ปั้นใส่ ตะกั่วนิดนึงครับ เป็นการอ่อยไปในตัวครับไปลุ้นกัน หมาย ก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ที่ติดตามกันด้วยดีมาเสมอมานะครับ และยินดีต้อนรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่นะครับ ถ้าเพิ่งมาชมช่องนี้ก็ ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปชมกันตกปลากันต่อเลยครับ ครับลมเปลี่ยนทิศครับเราก็ต้องย้ายตามลมครับ นี้ต่อ ครับพอย้ายมาฝั่งนี้ฝนตกอีกแล้ว โอ้ธรรมชาตินี่เอาใจยากจริงครับ มาแล้วครับ หางไม่ได้นะครับ เจอแต่ฝนนะครับ ความหวังเราคือปลานิลไซส์ใหญ่นะครับ ไปลุ้นกัน ครับเรามาถึงนี้ก็ประมาณบ่ายโมงกว่าๆนะครับ นี่ก็ลงเบ็ดมาประมาณเกือบชั่วโมงแล้วครับ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ แต่มันไม่รู้จักเหยื่อเขา เราไม่เคยมาตกนะครับ มันไม่คุ้นเหยื่อครับ มาลุ้นกันอีกพักนึงครับ ว่าจะได้ตัวไหม จะมีปลาอะไรมาทักทายไหม มาลุ้นกันครับ แต่ที่แน่ๆมากันเยอะแยะเลยครับฝนครับ รอบด้านเลย มันปกติของหน้าฝนนะครับฝนจะมาช่วงบ่ายๆครับ ปลายังไม่มาครับตอนนี้ รอลุ้นกันต่อครับ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจเสียจริงปลาไม่กินเหยื่อ ฉันนั่งอยู่นานจนฉันนึกเบื่อ ปลาไม่กินเหยื่อแสนเบื่อจริงๆ <laughs> ไม่กินเลย ครับตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายสองกว่าๆนะครับ บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนไปรอบเลยนะครับ ปลาก็ยังไม่มีแตะเลยสักตัว สงสัยมันจะกลัวฝนนะครับ สงสัยคลิปนี้จะได้แห้วนะครับ ดูครับบรรยากาศ ฟ้าฝนมืดครึ้มไปหมด ไม่ได้ปลาได้บรรยากาศก็คุ้มแล้วครับ ไปลุ้นกันต่อครับในรอบบ่ายสองกว่าๆครับ มาอีกแล้วครับ ไม่ได้ปลาเลยครับ มาไล่อีกแล้ว ยังไงกันนี่ เดี๋ยวหลบก่อนนะครับ ตอนนี้ฝนก็เบาลงมาแล้วครับลมก็อ่อนลงแล้ว แต่ปลาก็ยังไม่แตะเลยนะครับ มาลุ้นกันต่อครับว่าปลาตัวแรกจะได้ปลาอะไรนะครับ กับห้วยแม่ประจัน ที่เพชรบุรีนี่นะครับ อำเภอสองหนองยะป้องนะครับจังหวัดเพชรบุรีครับ ลุ้นกันต่อนะครับ ครับตอนนี้ก็บ่ายสามโมงกว่าแล้วนะครับ ปลาก็ยังไม่แตะเลยนะครับ มันไม่มีตัวหรือมันไม่รู้จักเหยื่อก็ไม่รู้ครับ ยังไงเดี๋ยวเราเก็บเบ็ดลองไปดู มืออาชีพที่เขามาตกเจ้าถิ่นนะครับ อยู่ตรงที่มาเมื่อบ่ายนี้นะครับ ว่าผลงานเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวลองไปเบียดตรงนั้นดูครับ เผื่อจะได้ตัวบ้างครับ เพราะตรงนี้ยังไม่ได้ตัวเลย ครับผมเดี๋ยวเก็บเบ็ดกันครับ บรรยากาศดีมากครับ แต่ปลาไม่แดกครับ เดี๋ยวเก็บเบ็ดย้ายไปหาเจ้าถิ่นครับ ดูที่เขาได้ตัวเยอะยัง ไปครับ ย้าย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 ครับผม ผมตกไม่ได้ตัวนะครับ เดี๋ยวพาไปดูผลงานของเจ้าถิ่นนะครับ ว่าเขาจะได้ตัวเยอะไหม เนี่ยจะมาร่วมแจมหน่อยใช่ ฝนตกซะนี่ <laughs> บรรยากาศ ไม่อำนวยเลย
อ่าไม่ดีแต่ก็
<laughs> ตกปลากินดีเหรอ
มา
<laughs> ตรงนู้นไม่เอาเรื่องเลยผมตกอยู่สองชั่วโมง
ตรงไหน
ตรงนู้น
เด้อ
ไม่แตะเลย ขนาดตกหลิวพลิ้วๆไม่กินเลย
เออพัดหรือเปล่า
เหรอน่ากลัว
อันนี้
มันมีตะคัดใช่ไหม ฝนก็ไม่ยอมหยุดเลย
ผมไม่หยุดนะ
ว่าจะมาตกเป็นตรงนี้เป็นแจมตรงนี้สักหน่อยจ้ะไม่ได้เรื่องอีกฝนตก
จะติดกับปลานิน
เหรอ
นะ
เราได้
ไม่ติดไม่ใช่ปลานินปลากระมัง ไม่ใช่ปลากูผิด
<laughs> หลายตัวไหมถ่ายดูผลงานหน่อยดิ
ไม่เยอะแล้วครับ
เหรอ ดูผลงานพี่หน่อยดิ
น้อยช่วงนี้ปลา
นี่นะครับ
ได้ดิ
มาตั้งเมื่อไหร่เนี่ย
มาก็สี่หมื่น
เหรอโอ้โห
โอ้พระเจ้าจอร์จ
มังล้วน
มันยอดมาก
ๆนี่ครับผลงานของเจ้าถิ่นนะครับ โอ้โห ยังไม่โดนปลานิลเลย แม่ ในคลิปเขามีแต่ปลานิลมา สามานี่ก็จะเจอปลานิลบ้าง
หน้านู้นได้ไปยังพี่หน้านู้นนะ
ไม่ครับ ตอนนี้ต้องหน้านั้นอย่างเดียว
หน้านู้น
เหรออ๋อ อยู่ตรงนู้นเหรอ
มันไม่เข้าแล้วมา
เหรอโอ้โห ไม่รู้ไงไม่เคยมาเลยครั้งแรก
ต้องมาขึ้นต้องมาขึ้นลาดยางเข้าวัดทางวัดหนองผู้ไทย
เหรอ อ๋อทางนู้นมาได้อ่ะ
อ่ามาได้
เหรอ
ทางสะดวกสบาย
เหรอ
ไม่ต้องแบกของรถจอดที่
อ๋อลงทางนู้นเลย
อ่า
วิ่งทางนี้ไปได้ไหมไม่ได้
ไม่ไม่ไม่มันจะเป็นถนนถนนแยกหน่อย
อ๋อเหรอ แล้วไปเข้าทางไหนถึงได้อ่ะ
ต้องออกเส้นบายพาส
เข้าทางวัดสมุทรไสนะครับ
ออกบายพาสอะไรถนนไปบายพาสจะไปปากท่ออ่ะมันจะมีทางบอกว่าเลี้ยววัดเข้าวัดวัดหนองผู้ไทยอ่ะ
อ๋อ เหรอ หนองผู้ไซ
ครับ
อ๋อแล้วเข้ามาทางนู้น
เลี้ยวปุ๊บอยู่ถนนตรงมาเลย
เหรอ
บังคับมาตรง
ลงมาแล้วก็มาถึงวงเวียนแล้วก็เลี้ยวซ้ายวิ่งตรงลงมาเลย
อ๋อ แล้วทางนี้นี่ไปตันหรือไปออกได้อ่ะ
อันนี้ก็ไปออกได้ครับ
เหรอออกไหนอ่ะ
ออกไอ้หนองยะป้อง
อ๋อออกหน่อยป้องได้เหรอ
โอ้ ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะกลับนครปฐมนะออกได้ใช่ไหม
อ๋อนครปฐมใช่ไหม
เดี๋ยวหรือย้อนดีกว่า
ถ้ากลับนครปฐมผมว่า
ย้อนไปข้างล่างนี่ดีกว่า
ไปทางเดิมดีกว่า
<laughs> เออเพราะมันอากาศไม่อำนวยคงไม่ได้ตกกันละ
ใช่
ถ้าออกหนอง
เออ
ทางนี้ได้ถ้าออกถ้าไปนครปฐมพวกไปทางนี้
เหรอ
ทางเดิม
ครับ
ออกมาจากนครปฐมเหรอครับ
ครับแล้วพี่อยู่ไหนอ่ะ
อยู่พื้นที่นี่แหละ
อ๋อเพชรบุรีเนี่ยเหรอ
ครับพี่
อ๋อมาตกประจำเหรออ๋อ
อยู่บ้านอยู่ นานๆมาที
ว่างก็มาแล้วครับ
เหรอ
เราไม่มีงานก็มา
เหรอ ครับงั้นเดี๋ยวผมกลับก่อนครับโอ้
ครับครับครับโชคดีครับโชคดีครับ
ว่าจะมาแจมด้วยฝนไม่หยุด
โชคดีครับ
วันนี้ หน้าฝนเลยครับ
นั่นน่ะสิ หน้าฝนลำบากนิดนึง ตกต่อคงไม่ได้แล้วครับฝนมันไม่ยอมหยุดครับ นี่ครับ ขวาขาวเลย ตกหลิวก็คงลำบากครับมีลมด้วย ครับต้องกลับก่อนดีกว่าครับ วันนี้มาขุดแห้วครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผม สาม ดี Fishing ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ไว้มาแก้มือใหม่นะครับให้อากาศดีๆหน่อยครับ วันนี้มาเจอแต่ฝนนะครับ ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านที่เข้ามาชมจนจบคลิปนะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด กระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ วันนี้ผม สาม ดี Fishing ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับลาไปก่อนครับบ๊ายบาย กับ นี่นะครับ หมาย ห้วยแม่ประจันนะครับ ไว้มีโอกาสจะมาแก้มือใหม่ครับวันนี้อากาศไม่อำนวยครับ ต้องกลับก่อนครับฝนตกไม่หยุดครับ บ๊ายบายกลับบ้านครับ ลาก่อนครับอ่างเก็บน้ำแม่ประจัน กลับบ้านปลาไม่กินครับกินแห้วครับวันนี้ ฝนไม่ยอมหยุดครับ ใช้หลิวลำบากครับ คนพื้นที่เขาตกตะกร้อได้ตัวนะครับ หลิวไม่แตะเลยเหยื่อมันคงไม่คุ้นด้วยนะครับ ไปก่อนครับ นี่เราวิ่งอยู่บนสันเขื่อนนะครับ เขื่อนแม่ประจันนะครับ
ขับต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร
อยู่ที่อำเภอหนองหญ้าปล้องนะครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ใครมีโอกาสก็มาได้นะครับ หมายฟรีหมายธรรมชาตินะครับ ตกฟรีไม่เสียตังค์ครับแต่ช่วยกันดูแลความสะอาดด้วยนะครับจะได้มีหมายดีๆให้ตกกันนานๆครับ ไปครับกลับบ้าน